ค่ะนี่นะคะเป็นกิ่งพันธุ์ของยอดคะน้าเม็กซิโกนะคะ ต้นคะน้าเม็กซิโกหรือว่าผักไชยานะคะ เป็นแบบกิ่งพันธุ์แบบตัวเมียนะคะที่ ที่เราได้เพาะไว้นะคะ อันนี้ก็เกิดรากแล้วนะคะ มาสังเกตรากของเขานะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีรากโผล่ออกมาแล้วเนาะ ค่ะแม่ขิมเพาะไว้นะคะ ค่ะเพาะไว้ก็ พอสมควรระยะเวลานะคะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะคะว่า ขั้นตอนการการปักชำ การปักชำเขาทำยังไงนะคะ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ เพียงแต่เราดูแลนะคะ ไม่ให้หอยมากัดกินแค่นั้นนะคะ ก็การดูแลบำรุงนะคะ ให้ใบเขียวแบบนี้นะคะ ก็ ใช้ส่วนผสม ของ จุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสงรวมไปด้วยนะคะที่ เราได้ทำนะคะ ทำไว้เป็นสีแดงๆเนาะ อันนี้ก็ จะเตรียมมาใส่ เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่ตำไว้นะคะ เพิ่มแคลเซียมบำรุงต้นให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใส่ไปนานแล้วเนาะ ใส่ไปได้ สองสาม อาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่อีก อันนี้ ปลูกคือแบบชำไว้เบียดเสียดกันมากเลย เดี๋ยวเราสามารถไปแยกปลูกลงพื้นดินได้นะคะ แยกหลุมละสองต้นสองต้นก็ได้นะคะ อันนี้คืออ่า สำหรับ ที่จะแบ่งไปให้เพื่อนๆนะคะที่ ที่สั่งไว้นะคะ นะคะ ใครต้องการก็ทักมาที่ขิมได้นะคะ ยอดใบเขียวมากเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวขิมจะพามาใส่ ปุ๋ยเปลือกไข่กันนะคะ ค่ะนี่นะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะที่เราได้เตรียมแล้วก็ได้ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ต้นไม้นะคะ ในกระถางหรือว่าในต้นที่เราเพาะชำไว้นะคะ อันนี้คือต้นคะน้าเม็กซิโกนะคะ ผักไชยานะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเขียวสวยนะคะ ใส่อาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งก็ได้นะคะ คือจะไม่ไม่ฉีดยาอะไรเลยนะคะยาฆ่าแมลงอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ฉีดนะคะ แต่ถ้าเราเอาวางไว้พื้น หอยอะไรพวกนี้ก็จะ เข้ามาขึ้นมาไต่ขึ้นมากินใบได้นะคะ เราก็ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าใบของต้นไม้ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะคะ ให้ลำต้น เจริญงอกงามได้เนาะอันนี้เราก็ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะก็งอกงามดกดีนะคะ เพียงแต่ว่า ผักไชยานี้จะไม่มีผล ให้กินนะ มีแต่ใบ ยอดนะคะ อวบๆอันนี้สังเกตได้ว่าเป็นมันจะมี เพศผู้เพศเมียเหมือนมะละกอค่ะ คล้ายๆว่าตัวผู้ตัวเมียอย่างเงี้ย สายพันธุ์ของเขาก็จะเป็นเพศเมียนะ จะลำต้นก็จะอวบๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นเพศผู้นะคะ ก็ ก็จะแบบกิ่งก็จะผอมๆเรียวๆ แต่ว่า อ่า สายพันธุ์ตัวผู้เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ทนทานมากเลยนะคะ ปลูกไว้ทนแล้ง ทนแดด ทนฝนอะไรประมาณนี้ ก็จะไม่ตายง่ายนะคะ ส่วนเพศเมียเนี่ย เวลาปลูกนะคะ ก็เขาจะมีกิ่งก้านที่อวบๆ ทำอาหารอร่อย มีความหอมหวานอยู่ในตัวของเขานะคะ แต่การบำรุงดูแลรักษานะคะ ก็ ยากพอสมควรนะคะ จะ เวลาโดนเพลี้ยหรือว่าโดน ฝนมากๆ หรือว่าแดดจัดแล้งอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะไม่ค่อยทนอยู่บนพื้นที่ของดินที่ปลูกได้สักเท่าไหร่ถ้าเราไม่ดูแลหรือว่าบำรุงรักษาให้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว เราจะเอา เดี๋ยวมีโอกาสนะคะ ถ้าไปเจอแบบกิ่งพันธุ์แบบตัวผู้ตัวเมียก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วถุงหนึ่งเนาะ อ่า ได้แล้วถุงหนึ่ง ถ้าเราใส่แบบนี้เรากลัวว่าเออมันจะ มันจะมีประสิทธิภาพดีไหม ก็ใช้วิธี เอาดินร่วนนะคะมาโรยเพิ่มโปะลงที่หน้านะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำที่ขิมทำไว้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ เอามาโรยลงไปนะคะ มันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ให้ดินร่วนเร็วนะคะ แล้วก็ เกิดความอุดมสมบูรณ์ในดินเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นยอดคะน้าเม็กซิโกหรือผักไชยานะคะ ที่เตรียมมาสำหรับในการปักชำในวันนี้ค่ะ อันนี้คือเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่เราเอามาตำนะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนผสมนะคะของดินที่จะใช้เพาะคะน้าเม็กซิโกหรือว่าผักไชยา ก็จะมีดินสำหรับนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ เราไปหาซื้อได้นะคะ หรือว่าจะมาผสมเองก็ได้นะคะ ดินร่วนนะคะ เหมาะสำหรับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ ที่จะเป็นเนื้อดินที่ หยาบๆหน่อยนะคะ มีดินเยอะนะคะ แล้วก็ มันจะมีขุยไผ่นะคะ เพิ่มนิดนึงถ้าเราไปซื้อเป็นถุง เป็นถุงมาสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ส่วนผสมของดินอีกหนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วนเราใช้ดินสำหรับปลูกต้นไม้นะคะ สำหรับปลูกไม้ประดับนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะคะ เราจะใช้ดินผสม ดินผสมสำเร็จรูปนะคะ พร้อมปลูกนะคะ พร้อมปลูกสำหรับนะคะ เพาะชำต้นกล้านะคะ เพาะชำต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ปูหญ้าหรือว่ารองก้นหลุมก็ได้นะคะ ใช้สำหรับปลูกไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ดินพวกนี้ก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่างรวมกัน ที่จะเป็น แกลบเผาหรือว่าบดละเอียดอย่างเงี้ยแล้วเป็นขุยมะพร้าวนะคะ บดละเอียดเลยนะคะ เอามาผสมกันหนึ่งส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ รวมให้เข้ากันนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะข้างล่างนะคะ แม่ขิมนะคะ ใช้เป็นเปลือกไข่นะคะ เพิ่ม เพิ่มอะไรอะแคลเซียมให้กับต้นนะคะ ให้แข็งแรงเร็วขึ้นนะคะ อันนี้คือเปลือกไข่จะใช้ถ้วยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะผสมลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ เริ่มต้นการปลูกนะคะ เราก็ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเราดูแลดินให้ดีไม่ให้เกิดเชื้อรา ไม่ให้หอยขึ้นหอยกัดอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่า แมลงต่างๆชอบ ลงมาอยู่ในดินนะคะ ค่ะส่วนผสมที่ ที่ใช้ปลูกในวันนี้นะคะ ค่ะได้แล้วค่ะ ดินสำเร็จรูปนะคะ รวมกัน แล้วก็เปลือกไข่นะคะ ดินสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็น แกลบเผาหรือว่า ถ่านหินก็ใช้ได้ถ่านนะคะ ถ่านดำๆอะค่ะ เอามาบดละเอียดก็ได้นะคะ ต้นไม้จะงอกงามมากเลยนะคะ แกลบเผา ขุยมะพร้าว ผสมกันเลยค่ะ แล้วแต่ทุกคนมีนะคะ ตามสะดวกของแต่ละคนนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้ถุงดำนะคะ ในการ เพาะชำนะคะ เพาะชำต้นกล้านะคะ เพาะชำต้น ไชยา ผักไชยาของเรานะคะ เดี๋ยวแม่ขิมขออนุญาตนะคะ ใช้สองมือเนาะ ค่ะ นี่เลยนะคะ ได้ ดินแล้วนะคะ ค่ะพอเรานำดินใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมารดน้ำของน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำเปล่านะคะ เอามารดเลยนะคะ เพื่อป้องกันโรคของพืชนะคะ แล้วก็ที่จะช่วยให้ทำลายจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในดินนะคะ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคพืชนะคะ ให้ต้นไม้ของเรางามขึ้นนะคะ ค่ะนี้คือ ยอดคะน้าเม็กซิโกหรือผักไชยาของเรานะคะ ที่ที่ตัดมานะคะ ค่ะ เลือกยอดที่แข็งแรงนะคะ ดูว่าเขาแข็งแรงดีไหมนะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ ก็ ทำหลุมให้เขานิดนึงเพื่อไม่ให้มันช้ำบอบช้ำจนเกินไปนะคะ ถ้าเราเสียบลงไปเลยมันก็จะช้ำนะคะ ตรงระหว่างที่รอยตัดที่เราตัดมานะคะ เพิ่มดินลงไปให้เต็มถุงนะคะ รดด้วยปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผสมกับน้ำนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงแล้วก็โตเร็วขึ้นเป็นสามเท่าเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ยอดสีสวยในการเพาะชำนะคะ ค่ะนะคะได้แล้วนะคะสำหรับการปักชำต้นคะน้าเม็กซิโกหรือว่าผักไชยานะคะ ก็ถ้าได้ปุ๋ยน้ำนะคะใส่บำรุงดินก่อนปลูกนะคะก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะจะงอกงามนะคะเร็วขึ้นเป็นพิเศษเลยนะคะ